สวัสดีค่ะ เมตตานะคะ เด็กเรือรุ่น สี่สิบแปด โครงการเรือเยาวชนเอเชียอาคเนย์ค่ะถือว่าเป็นรุ่นแรกนะคะ ที่เรือกลับมาหลังจากโควิดเนาะก็เป็นรุ่นล่าสุดเลยที่เพิ่งลงเรือกันมานะคะ สำหรับโครงการเรือเยาวชนเอเชียอาคเนย์นะคะ ก็จะเปิดทุกปีเลยนะคะ ปีนี้ก็เป็นปีที่ สี่สิบเก้า แล้ว โดยคัดเลือกเยาวชนนะคะ อายุตั้งแต่ สิบแปด ถึง สามสิบ ปี เพื่อเป็นตัวแทนประเทศไทยนะคะ เข้าร่วมโครงการ ซึ่งจะมีกิจกรรมหลายอย่างมาก ก็จะเป็นการแลกเปลี่ยนนะคะ ระหว่างประเทศ ซึ่งสนับสนุนโดยรัฐบาลญี่ปุ่น ไปทำกิจกรรมในแต่ละประเทศเจ้าภาพนะคะ ซึ่งแต่ละปีก็จะไม่เหมือนกัน โดยการลงเรือนะคะ ซึ่งเรือเนี่ยมีชื่อว่านิปปอนมารุค่ะ การคัดเลือกนะคะ จะบอกเลยว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่คัดเลือกแบบ ยากมากแล้วก็เข้มข้นมากนะคะ คัดเลือกเนี่ยของปีเมษนะคะ ก็จะมีทั้งหมด สาม รอบด้วยกัน ซึ่งปีนี้ก็จะน่าจะเหมือนกันนะคะ โดยขั้นตอนแรกเนาะก็จะเป็นการคัดเลือกผ่านใบสมัครนะคะ เราก็ตรวจดูคุณสมบัตินะคะ ว่าเราตรงตามที่โครงการต้องการไหม แล้วก็มีการเขียน เอเซนะคะ เขียนเรียงความเนาะเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ก็ทุกๆอย่างทั้งทุกอย่างเนาะก็เป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดเลยเนาะแล้วเนี่ยขั้นตอนต่อไปก็คือการสัมภาษณ์ค่ะ ซึ่งการสัมภาษณ์เนี่ยมีทั้งหมดสองรอบด้วยกัน รอบแรกนะคะเป็นการสัมภาษณ์เดี่ยว ซึ่ง เราเนี่ยจะต้องเตรียมตัวนะคะนำเสนอตัวเองในแบบที่ไม่เหมือนคนอื่น พยายามดึงความสามารถจุดเด่น ของเราออกมาให้คณะกรรมการเห็นนะคะ ซึ่งอยากจะบอกเลยว่าเทคนิคเม่ในตอนนั้นนะคะเม่ก็พยายามนึกว่าทำไมหนึ่งในสิบคนหนึ่งในสิบห้าหรือสิบคน แต่ละปีก็จะไม่เท่ากันนะคะว่าเขาจะคัดเลือกไปกี่คน ทำไมเราต้องเป็นหนึ่งในตัวแทนเยาวชนที่สมควรได้รับคัดเลือกและก็ควรเข้าไปอยู่นั้น พยายามหาจุดเด่นของตัวเองนะคะ อันนี้เป็นข้อแรกเลย การสัมภาษณ์เนี่ยก็จะเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดนะคะ โดยระยะเวลาประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะ ไม่เกินนี้ก็ขึ้นอยู่กับคณะกรรมการในแต่ละห้องนะคะ ว่าสนใจถามเรามากแค่ไหน ข้อสำคัญเลยนะคะ ควรเตรียมความสามารถพิเศษของเราเข้าไปใน การสัมภาษณ์ในครั้งนี้ด้วย อย่างเช่น หากว่าเราสามารถร้องรำ รำไทย ร้องเพลงได้ หรือเป็นพิธีกรนะคะ เราก็เตรียมความสามารถพิเศษนี้สั้นๆนะคะ ไปแสดงให้คณะกรรมการเห็น หรือถ้าหากว่าเอ๊ะเรารำไม่ได้ทำอะไรไม่ได้เลยเนี่ย สามารถ ทำอะไรได้บ้าง อ่ะ ก็จะขอเล่านิดนึงนะคะ ในปีของเมย์เนี่ยมีเพื่อนเล่าให้ฟังว่าเพื่อนร้องไม่ได้รำไม่ได้เลย แต่สิ่งที่เพื่อนทำอ่ะ เพื่อนทำในแผนกการตลาด เราก็คณะกรรมการก็เลย อ่ะ ถ้างั้นโชว์ความสามารถหน่อยว่าทำอะไรได้บ้าง เพื่อนก็ได้ปากกานะมาแล้วก็ขายให้คณะกรรมการดูเลย ที่รุ่นที่ผ่านมาเนาะก็เป็นการโชว์ทำอาหารอาหารไทยนะคะ ในในห้องสัมภาษณ์เลย อ่ะ อะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งแต่ละคน ก็ดึงความสามารถดึงจุดเด่นของเราออกมาให้คณะกรรมการเห็นนะคะ โอเค เมื่อผ่านการคัดเลือกนะคะ สัมภาษณ์รอบแรกเนาะก็จะเป็นการ สัมภาษณ์เดี่ยวเนาะ รอบต่อไปก็คือเป็นการทำกิจกรรมกลุ่ม ตัวนี้เนี่ยจะบอกว่าเข้มข้นมาก มีบางคนร้องไห้ด้วย <laughs> ก็เป็นเอ่อเป็นเรียกว่า group activity นะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะเป็นเหมือนคล้ายๆอารมณ์เข้าค่าย สอง วัน หนึ่ง คืนนะคะ ก็จะเอา เอ่อตัวแทนที่ผ่านการคัดเลือกจากรอบสัมภาษณ์แรกเข้ามาทำ กิจกรรมกลุ่มในรอบที่ สอง ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะเป็นการวัดทั้ง อี คิว แล้วก็ ไอ คิว เลยว่า คุณสมบัติของคุณเนี่ยเหมาะสมกับโครงการนี้หรือเปล่าอ่าอันนี้เนี่ยไม่ใช่เป็นเหมือนโครงการทั่วไปเนาะที่ เราเลือกโครงการ แต่มันคือโครงการเลือกเราว่าเราเหมาะสมที่จะเป็นหนึ่งในตัวแทนหรือเปล่า ในส่วนนี้เนี่ย จะบอกเลยว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างกดดันแล้วก็เครียดพอสมควร เพราะว่าเราจะต้องอยู่กับคนอื่นให้ได้ ตัวนี้จะต้อง ทำตัวให้ สามารถ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ก็จะต้องทำกิจกรรมร่วมกับเพื่อนๆที่ผ่านการคัดเลือกเข้ามาทั้งหมดนะคะ แล้วก็จะมีกิจกรรมกลุ่มหลายๆอย่างมากๆนะคะ ให้แต่ละ ให้แต่ละกลุ่มแล้วก็แต่ละคนเนี่ยเข้าไปทำแล้วก็จะวัดกันอย่างนั้นเลย อารมณ์เหมือนแบบ ค่าย คัดตัวแบบเข้มข้นมากๆนะคะมีให้แต่ละทีมเนี่ยเข้าไปคิดเป็นกิจกรรมกลุ่มเป็นผลงานโชว์เอ่อ national presentation นะคะ ภายในเวลาที่กำหนดแบบสั้นมากใน สอง วันหนึ่งคืนเนี่ยต้องมี national presentation ออกมาแล้วนี่ อันนี้เป็นงานวัดแบบกึ่นมากๆ อันนี้ยากมากบอกเลย เมย์นะคะทิปสำหรับการสัมภาษณ์เนาะที่ผ่านมาเลยอันแรกก็คือจะบอกทุกคนเลยว่า be yourself เป็นตัวของตัวเองนะคะ หา talents หา skills ที่เรามีนะคะ โชว์ให้คณะกรรมการเห็นเลยว่าเราเนี่ยแหละสมควรได้รับมากที่สุดนะคะ ไม่ว่าเราจะเป็นคนแบบไหนมาจาก background แบบไหนไม่ว่าจะเป็นนักเรียนหรือคนทำงานแล้วเรามีจุดเด่นตรงไหน งัดมันออกมาแสดงให้เห็นเลยค่ะว่าเราเนี่ยแหละ deserve this position นี่ อันดับสองนะคะ ก่อนที่จะไปเนี่ยบอกเลยว่าแนะนำว่าให้ทานอาหารไปก่อนนะ เพราะว่าตอนนี้ไม่ไปเนี่ยคือแบบเต็มมาก ไม่ได้กินอะไรไปเลยแล้วคือแบบ ก่อนสัมภาษณ์เนาะมันไม่ได้เป็นเวลา ถึงแม้ว่าจะเป็นสล็อตเวลาแต่ว่า waiting hours เนี่ยค่อนข้างยาวนะคะ ก็แนะนำว่าให้หาอะไรไปทานหรือเป็นแบบขนมจุกจิกข้อที่สามนะคะ แนะนำว่าให้แต่งตัว สุภาพไหมนะคะ แนะนำว่าให้แต่งตัว professional ไปนะคะ เป็นสูทเป็นชุดนักเรียนนักศึกษาก็ได้ค่ะ แต่ว่าไม่ควรใส่รองเท้าแตะหรือว่าเป็น tank top หรือว่าเป็น T-shirt ไปนะคะ เพราะว่ามัน นิดนึงเนาะ มันก็ค่อนข้างอยู่กับ professional look ด้วยนะคะ แล้วก็สุดท้ายนะคะ โครงการนี้ตามหาอะไรเนาะ อันนี้แม่ก็ได้แนะนำมาจากรุ่นพี่ เอ็กซ์ พี วาย มาก่อนเหมือนกันก็คือ บอกเลยว่าสำหรับคนที่ดูคลิปวิดีโอนี้เนี่ย เป็น ฉันได้เฉลยมาแล้วอ่าก็คือ คุณต้องเป็นคนที่เป็นได้ทั้งผู้นำและผู้ตามที่ดีค่ะ คุณต้องสามารถทำงานกับเพื่อนร่วมงานของคุณได้ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเราเนี่ยจะต้องลงไปอยู่ในเรือสำราญนานมาก อยู่ด้วยกันทำกิจกรรมกลุ่มอะไร กลุ่มด้วยกันเป็นระยะเวลาหนึ่ง ซึ่งถ้าคุณไม่สามารถทำงานร่วมกับผู้อื่นได้ มันก็จะเป็นผลเสียสำหรับกิจกรรมกลุ่มนะคะ และอย่างหนึ่งก็คือเราเป็นตัวแทนประเทศไทย เราต้องทำงานเป็นทีม เป็นทีมไทยแลนด์ ดังนั้น คุณต้องสามารถเป็นได้ทั้งผู้นำและก็ผู้ตามที่ดีสำหรับคนที่ผ่านการคัดเลือกรอบแรกนะคะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคนโชคดีสำหรับการสัมภาษณ์ทั้งรอบหนึ่งแล้วก็รอบสองนะคะ และพบกันบนเรือนิปปอนมารู บาย